ได้ครับแต่เดี๋ยวให้จบหลังจาก ก่อนที่ฝนจะมานะครับ
เอ สิบแปดสองหก บี สิบแปดเจ็ดสาม รันนี้รันสอง ว้าวไปแล้ว สิบหกสองเก้า สิบสามห้า เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบ ยี่สิบจุดหนึ่งหนึ่งสองครับ
จบจากการรับถ้วยทั้งหมด สามารถ วิ่งฟรีนะครับ หลังถนนมาได้นะครับอยากเจอเพื่อนอยากวิ่งกับเพื่อนยังไงลงได้หมดนะครับ แต่ต้องจบหลังจาก การรับถ้วยทั้งหมดก่อนนะครับ
สิบแปดหกแปดสิบสามสิบแปดสามสี่บี
รุ่น โอ้โห อีกนิดเดียวถึงเส้นชัย
สิบเจ็ดสองเก้าเอ สิบเจ็ดหนึ่งสามบี
หยอกหยอกหยอก